สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง longboard ลองบอนะครับ และคลิปนี้เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ทำการติดตั้ง truck Caliber สีแดงของผมนะครับ เปลี่ยนจาก deck ที่ผมใช้ drop through longboard มาใส่ตัว tailap เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ก็ยังทำท่า fakie shove it ไม่ได้เนาะแต่ผมรู้สึกว่า เราฝึก drop through longboard เนี่ยมันจะค่อนข้างรู้สึก แตกต่างจาก longboard ยาวๆที่เราใช้อยู่นะ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้ longboard นะครับที่เป็นความยาวขนาดปกติที่ผมใช้เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอเปลี่ยน longboard แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงการเล่นเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากเปลี่ยน longboard มันลองใช้ tailap แล้วเนี่ยอีตัวแพงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ดีไม่ดีไปดูกันเลย ที่ผ่านมานะครับเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยผม ข้อเท้าพลิกนะครับระหว่างที่เล่นอาจจะยืดไม่ดีพอหรือว่าผมเล่นท่าตัว Aero Slam กระโดดเยอะเกินไปนะฮะข้อเท้าพลิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เวลาเล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลอง longboard ยี่ห้อโหลดนะครับรุ่น Tarab นะครับผมก็จะเป็นบอร์ดที่มีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนนะครับแล้วก็บอร์ดที่ผมเคยใช้มาเนี่ยจะมีตัว Rebirth นะฮะน่าจะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตรแล้วก็ตัว Drop Through Board ตัวเล็กๆที่ผมใช้ไปเนี่ยจะความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เซนติเมตรนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมสังเกตได้นะฮะก็คือ ความคุ้นชินกับการเล่นบอร์ดอะเราไม่ควรที่จะเปลี่ยนบอร์ดบ่อยโดยเฉพาะถ้าเกิดบอร์ดมันเป็นคนละประเภทนะครับซึ่งข้อนี้ผมก็เออก็เข้าใจแล้วเพราะว่าวันเนี้ยพอได้มาขึ้น longboard ของ Tarab เนี่ยรู้สึกว่า ปรับตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยครับเพราะว่าบอร์ดก่อนหน้านี้คือ Drop Through ไอ้ตัวบอร์ดสั้นๆน่ะมันขนาดค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็เล็กแล้วก็ไม้จะแข็งกว่าทีนี้พอมาขึ้นตัว Tarab เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าแบบไปไม่เป็นเลยฮะขึ้นเหยียบขากว้างขาแคบอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อดีของมันก็คือผมจะได้เลิกมีข้ออ้างในการที่ไม่ฝึก dance สักทีนะครับเพราะว่าผมยัง dance ยังไม่ค่อยเป็นเลยนะครับผมฝึกแต่ trick อย่างเดียวเลย ครับแล้วก็สำหรับคนที่สูงนะครับผมคิดว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปเนี่ย แล้วก็หนักประมาณเก้าสิบกิโลขึ้นเหมือนผมอย่างเงี้ยฮะควรที่จะเลือกบอร์ดที่มีขนาดที่กว้างกว่าปกตินะครับอย่างเช่นผมคิดว่าหนึ่งร้อยสิบหกขึ้นไปเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าคือด้วยน้ำหนักตัวที่หนักเนี่ยแล้วก็ ขาของเราเนี่ยจะยาวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ทีนี้การที่เราจะก้าว dance แต่ละทีเนี่ยเราก้าวนิดเดียวเนี่ยก็เลยคืบกว่าคนปกติไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นและหนัก เก้าสิบ ขึ้น หนึ่งก็คือความแข็งของบอร์ดควรจะเลือกความแข็งที่แข็งมากๆนะฮะ ลำดับที่สองก็คือความยาวของบอร์ดนะครับ ผมแนะนำก็จะเป็น สิบหก อ่า หนึ่งร้อยสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ครับ แล้วก็จบแล้วนะฮะสำหรับ longboard vlog ของผมนะครับในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย